สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขวัญรักทุกคนค่ะ เปิดโพสต์แรก ขวัญ อุษามณี หลังกลับมาซบบ้านหลังเก่า วิกหมอชิต ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่า ขวัญ อุษามณีตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระทำเอาแฟนๆ วิกหมอชิตทุกคนใจหายหนักมาก เพราะเธอคือนางเอกอันดับต้นๆของสถานี หากดูผลงานของขวัญในฐานะการเป็นนักแสดงอิสระก็ต้องยอมรับมีทั้งซีรีส์ละครมากมาย แต่ล่าสุดได้เซอร์ไพรส์อีกครั้งในปี 2566 ขวัญคืนจอวิกหมอชิตแน่นอนแล้ว พร้อมจะหลดปากกาเซ็นสัญญาอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆ เฮกันสุดๆ ที่จะได้เห็นเธอในหน้าจอวิกหมอชิตอีกครั้ง ซึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมความรู้สึกผ่านอินสตาแกรม @ขวัญอุษา9 ระบุว่า ขวัญเองค่ะ ขอบคุณทุกอ้อมกอดของพี่ๆทุกคนที่รักขวัญเหมือนเดิม และเข้าใจขวัญตัวตนขวัญในทุกเรื่อง ขอบคุณที่ให้โอกาสและรับฟังความเห็นจากน้องคนนี้เสมอนะคะ แฟนๆ @CH7HD Drama Society บอกแล้วว่าเราจะพบกันค่ะ รักนาย รักพี่ในช่อง สุดท้ายขวัญรักทุกคนค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจกันอย่างมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ